สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอ้อมอ้อมคนอีสานนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วง ผลไม้อยู่นะคะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาชม ผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า ลูกพลัมนะคะเพื่อนๆ ลูกพลัมนะคะ ต้นนี้ก็ไม่ได้ต้นใหญ่มากแต่ดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นนะคะ มีลูกดกมากจนกิ่งต้อง เอ่อ กิ่งรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ ก็เลย หย่อนหย่อนลงไปเกือบถึงดินเลยนะคะเพื่อนๆ ลูกพลัมเนี่ยสามารถกินได้ทั้ง ลูกดิบแล้วก็ลูกสุกแล้วนะคะ ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นสีดำนะคะเพื่อนๆ สามารถเอาไปทำเป็นอบแห้ง เป็นเชื่อม เป็นอะไรก็ได้นะคะ ถ้าสุกแล้วเนาะ ถ้าเป็นดิบเนี่ยสามารถเอาไปตำนะคะเพื่อนๆ เอาไปตำเหมือนตำมะยมเลยค่ะ เอาไปตำนะคะ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ รสชาติเหมือน เราตำมะยมนะคะ จะเปรี้ยวๆเนาะ แล้วก็สามารถเอาไปดองได้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถดองได้นะคะ เราเก็บลูกที่ยังไม่ ไม่แก่จัดนะคะ ไม่แก่จัดแล้วก็ <clears throat> ยังไม่ ไม่เล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเล็กเนี่ยก็จะออกรสชาติฝาดนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเก็บเอาช่วงกลางๆเนาะ ไม่แก่จัด เพราะว่าถ้าแก่จัดแล้วอ่ะ เขาจะออกไปทางที่เออคล้ายๆกับจะจะเริ่มสุกอะค่ะ มันเนื้อของเขามันจะออกเละนะคะ ถ้าเราเก็บช่วงประมาณกลางๆเนี่ย เนื้อก็จะแน่นนะคะเพื่อนๆ เราดองแล้วก็รสชาติก็จะออกเหมือนเอ่อน่าจะเหมือนมะดันนะคะ นะคะ จะออกไปประมาณนั้นเนาะรสชาติแล้วเนื้อเขาก็จะ แน่นๆนะคะเพื่อนๆมาชมใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ ผลของเขาประมาณนี้ แต่ ยัง ยังดองดองไม่ได้นะคะ รสชาติเนี่ยเออเนื้อเขาจะแข็งเกินไปนะคะ ถ้าเราดองตอนนี้เนาะ ก็จะรอให้ ลูกใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะ นะคะ เขาจะลูกใหญ่กว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ ยังดองไม่ได้นะคะ รสชาติจะไม่ค่อยดีนะถ้า เราจะเก็บไปดองตอนนี้แต่ถ้าเราจะเก็บไปกินไปตำกินเนี่ยได้นะคะ ไปตำกินเปรี้ยวๆพูดมาแล้วน้ำลายไหลนะคะเพื่อนๆกลืนน้ำลายแป๊บ <laughs> นะคะเดี๋ยวอ้อมก็จะมาเก็บไปดองนะคะ รออีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะได้นะคะเพื่อนๆลูกเขาก็จะ โตกว่านี้แล้วเนื้อเขาก็จะเอ่อ กรอบขึ้นกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เนื้อเขาก็จะเหนียวหน่อยค่ะแล้วก็อาจจะมีฝาดนิดๆนะคะ ก็ก็เลยเอ่อก็ถ้าถ้าถ้าเราจะเอาไปดองตอนนี้ อ้อมว่ายังไม่พอที่จะเอาไปดองได้นะคะต้องรออีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังตกค่ะแล้วเขาก็จะ ลูกใหญ่ไวนะคะก็ได้ดื่มน้ำเต็มที่นะคะเรามาชมตรงนี้นะคะ พุ่มที่ หย่อนลงจะถึงดินเนี่ยค่ะ เราไปดูข้างในกันค่ะว่าดกขนาดไหนเนาะ ข้างล่างก็จะรกนิดนึงเพราะว่าเอ่อ ทางหมู่บ้านเขายังไม่มาตัดหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่ลูก Plum นะคะ เยอะมากนะคะดกมากนะคะเนี่ย ดกมากจน กิ่งแทบจะหักนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะหย่อนลงไปนะคะเห็นไหมคะ มองเห็นชัดไหมเอ่ย มันก็จะมืดๆเนาะเดี๋ยว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะอยู่ด้านในเนี่ยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขายังโตไม่เต็มที่ ลูกก็ยังโตไม่เต็มที่นะคะเนี่ยค่ะ เต็มอยู่ข้างล่างนี่เต็มไปหมดแล้วหนักด้วยนะคะเพื่อนๆอ้อม เอ่อดึงกิ่งขึ้นมานี่ หนักเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในเลย <laughs> อ่ะ ฝ่าดงใบไม้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือ ด้านในนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมนั่งลงก่อนอ่ะ โอเคอ่ะนี่นะคะ ลูก Plum นะคะ ลูกยังโตไม่เต็มที่ไม่พอที่จะเอาไปดอง แต่เราเอาไปตำได้นะคะ ถ้าเราดองมันก็ตามที่อ้อมบอกนะคะถ้าเราไปดองตอนนี้ เออเนื้อเขาจะแข็งเกินไปแล้วก็ เออไม่ค่อยจะอร่อยนะคะเราต้องรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ให้ ให้เขาโตกว่านี้แล้วเนื้อเขาจะกรอบขึ้นนะคะเพื่อนๆ เวลาเราดองก็จะอร่อยค่ะ อ้อมดองทุกปีนะคะเพื่อนๆอ้อมดอง อ้อมดองแล้วอ้อมก็ เอาเป็นของฝากให้เพื่อนๆนะคะให้เพื่อนๆที่มาเยี่ยมหรืออ้อมไปเยี่ยมเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะ อ้อมก็จะมีติดไม้ติดมือเป็นผลไม้ดองนะคะเป็นองุ่นดองเป็น ลูกพลัมดองนะคะเพื่อที่จะเอาเป็นของฝากให้เพื่อนๆนะคะบางคนเขาอยู่ในเมืองในตัวเมืองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่มี ผลไม้ เป็นต้นสดๆแบบนี้ให้เก็บนะคะ ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะใครมีก็ แบ่งปันกันใครมีอะไรก็แบ่งปันกันค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวรอให้องุ่น รอให้องุ่นโตก่อนนะคะเพื่อนๆอ้อมจะพาไปชมองุ่นนะคะ ต่อไปถ้า ลูกพลัมเนี่ย โตพอที่จะเก็บได้แล้วเดี๋ยวอ้อมจะ พาเพื่อนๆมาเก็บนะคะแล้วก็ เอาไปดองนะคะ เราจะเอา ลูกพลัมเนี่ยไปดองกันค่ะเดี๋ยวรอให้ เขาโตเต็มที่ก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังไม่อร่อยสักเท่าไหร่เนื้อเขาก็ยัง จะแข็งมากแล้ว รสชาติจะออกฝาดด้วยนะคะฝาดอมเปรี้ยวนะคะช่วงนี้ เราก็ต้องรอให้เขาโตนิดนึง ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทุกๆการกดไลค์ ทุกๆการติดตาม ทุกๆการแชร์ ทุกๆการคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ เอ่อคือลูกเขาดกมากนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ว่า สีใบไม้ กับสีลูกพลัมเนี่ยจะเหมือนกันมากนะคะก็ ก็เลยมองไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่เนาะว่าอันไหนลูกพลัมอันไหนใบไม้นะคะ ใบเขาก็จะ มันก็จะคล้ายๆกันไปหมดนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเยอะมาก ดกมากเลยค่ะ ถ้าสุกมาแล้วก็จะเป็นสีดำนะคะ เวลาเขาสุกก็จะออกเป็นสีดำแล้วก็รสชาติก็จะออก หวานด้วยนะคะนี่ นี่จะเป็นลูกที่เออ น่าจะเป็นของปีที่แล้วหรือเปล่าคะเนี่ยอืมแห้งไปแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเขานะคะ เปลือกเขาจะแห้ง ติดกันกับเอ่อเมล็ดเขาเลยเนาะ อันนี้จะเป็นของปีที่แล้วเนาะที่ที่สุกแล้วก็แห้ง แห้งติดกับเอ่อเมล็ดเลยค่ะ นะคะเนี่ย ต้นเล็ก ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ ดูสิคะ ดกมากนะคะดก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 ยอมรับว่าดกมากเลยค่ะ สามารถกินได้ทั้งดิบและก็สุกนะคะ แต่ว่าคนกรีกที่นี่เขาจะไม่กินดิบนะคะ เขาจะไม่กินดิบ เขาจะไม่กินลูกดิบแบบนี้ เขาจะกินเฉพาะลูกที่สุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อ้อมก็ไม่มีใครมาแย่งกิน <laughs> อ้อมไม่มีใครมาแย่งกินนะคะอ้อมก็จะได้กินเยอะกว่าเพื่อนเนาะเพราะว่าอ้อมกินทั้ง สุกแล้วก็กินทั้งดิบเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ได้ ผลไม้ดองมากินทุกทุกปีเลยนะคะ อ้อมก็จะดองเอ่อองุ่นด้วยแล้วก็ดองลูก Plum ด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาไว้เอ่อเป็นของฝากให้เพื่อนๆด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดองลูก Plum นะคะ ลองดองได้เลยนะคะเพื่อนๆรับรองว่าอร่อยค่ะแล้วแต่เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าลูก Plum ที่เราจะดองอ่ะมีอายุพอที่จะเอามาดองหรือยังนะคะ ดูง่ายๆก็ได้ค่ะคือเราเก็บมาชิมเลยค่ะเก็บมาชิมเนาะ ถ้าเนื้อเขายังแน่นๆอยู่แล้วก็ออกรสชาติฝาดๆนิดนึงอ่ะ อย่าเพิ่งเก็บนะคะต้องต้องชิมแล้วให้ รู้สึกว่ากรอบๆนิดนึงนะคะคือกัดเข้าไปคือกรอบนิดนึงนะคะลูกเขาก็จะออกเหมือนจะเอ่อออกสีเอ่อ เขียวเอ่อไม่เข้มนะคะ ตอนนี้ลูกของเขาก็จะเหมือนจะออกเขียวเข้ม นะคะ ซูมไม่เอ่ย เอ่อเจาะกล้องกล้องจับอ่า นะคะ ตอนนี้ลูกของเขาก็ จะออกสีเขียวเข้มอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้ออกเอ่อสีเขียวอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องรอให้ลูกของเขาดูสีเขียวอ่อนขึ้นกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นเงาเงาขึ้นกว่านี้นะคะเราก็ถึงจะเก็บได้เดี๋ยวอ้อมจะลองกัด ให้เพื่อนๆดูเนาะ อืมเปรี้ยวฝาด เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ด้านในเนี่ย อืมเปรี้ยวฝาดฝาดเปรี้ยว น้ำลายไหลนะคะเนี่ย เนื้อข้างในเขาก็ยังแข็งอยู่ค่ะ ถ้าใครจะกินก็ต้องรออีกนิดนึงนะคะเราเรากัดดูแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันดูยังแข็งๆอยู่เงี้ยคือมันยัง มันยังอ่อน ยังไม่ไม่ไม่แก่นะคะ รออีกสักหน่อยแล้วเราเก็บไปดองนะคะ ก็จะอร่อยแต่อย่าให้แก่จัดจนจะสุกนะคะอันนั้นนะ เนื้อของเขาก็จะไม่ค่อยอร่อยค่ะ วิธีดองก็ง่ายๆนะคะเดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปนะคะ อ้อมจะพาดองนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่ยังไม่เคยดองนะ เนี่ยค่ะ ลูก Plum นะคะลูก Plum สดๆจากต้นนะคะ ก็ แสงก็จะไม่ค่อยจะ ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ ผลไม้กำลังกำลังเริ่มออกเยอะนะคะ ผลไม้กำลังเริ่มออก ออกลูกออกผลมานะคะ ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาล ให้ชิมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะสตรอเบอรี่เชอรี่ องุ่น แอปเปิ้ล Plum แพรและอีกมากมายนะคะ อ้อมอยู่บนเขานะคะผลไม้นี่ก็จะ ก็จะปลอดปลอดสารนะคะปลอดสารเคมีนะคะ ก็จะ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านที่ เขาปลูกแล้วก็จะเก็บมาฝากอ้อมนะคะแต่ละปีนี่กินไม่ทันเลยนะคะจะเป็นเอ่อ เอ่อ ลูกทับทิมด้วยนะคะทับทิมก็ เพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเอามาฝากเยอะแยะมากมายนะคะแต่ละปีนี่กินไม่ทันเลยค่ะ พอดีมีรถวิ่งผ่านมา <laughs> ก็เลยเออหันไปมองก็เลยลืมว่าเรากำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่นะคะเขาก็ส่องมองดูแล้วว่าเราทำอะไร <laughs> เพราะว่าเออปกติแล้วก็เป็นคนที่แปลกที่สุดในหมู่บ้านอยู่แล้วนะคะ และแล้วเรามาทำ คลิปวิดีโออะไรแบบนี้ก็ยิ่งดูแปลกเข้าไปอีก <laughs> นะคะไม่เป็นไร เนี่ยเราก็มานำเสนอ ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ลูก Plum นะคะ สดๆจากต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาลูก Plum เนี้ยไป แปรรูปทำเป็น ผลไม้ดอง เอ็น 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 ทำเป็นผลไม้ดอง แต่ต้องรออีกสักสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆรอให้ ได้ผลที่ พอจะเก็บได้นะคะตอนนี้เก็บไปก็ไม่อร่อยนะคะเราก็จะไม่เก็บ นะคะก็จะปล่อยให้เขาโตไปตามธรรมชาติไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ อ้อมก็ต้องขอบคุณทุกทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ